ผมมันไม่ได้หนังสือ
พัน เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ Sony นี่เสียงดีปะ
มาแวว
มีใครเคยลองใช้ไหม
ดีมากขอบคุณครับ
อะไรนะ
หูฟังเหรอ
หูฟัง Sony
ตัวไหนอะ
พัน เอ็กซ์
เอ็กเอ็ม
เอ็มโฟร์
พัน
เอ็ม โฟร์ บอกตัวนี้เสียงดีอยู่ใช้ฟังเพลงนะ ถ้ามาใช้เล่นเกมไม่เหมาะ
อ๋อ
เล่นเกมต้องนี่เลย M อะไรวะเนี่ย สักลูก
โซ
สามร้อยอะ
โซโซนี่เหรอ
Beyerdynamic อะ
เล่นเกมต้อง ดี เอ็ม ดอกทู
เอ้ยไม่ใช่ละ
ต้องนับโวครับนับโว
เออนับโวนับโว
นับโว
เฮ้ยเราก็ใช้นับโวอยู่นะเว้ย
มันจะสู้โอเกอร์ได้ไงวะ
นี่คุณดีม
เราใช้เราใช้ลำโพงอ่ะโว
เล่นเกมต้องตัวนี้
ตัวที่คุณเต้ใช้ใช่ไหม
ได้
แหม หูฟังราคาครึ่งแสน
ทำไมเราขายอ่ะ
เออ
บ้าจริง
ฮะ ทำไมเราขายอ่ะ
ของดีของดี
ได้ตังค์มาเท่าไหร่เนี่ย
นี่
ๆหึ
แค่มีข้างหลังก็คำว่าแบบ High End นี่ก็แบบชัดเจน
Beyerdynamic
ใช่
ซื้อหูฟังอย่างเดียวไม่พอนะต้องซื้อ
โอ้ย
แอมมันด้วย
rack amp rack amp แยกต่างหาก
ต้องซื้อต้องซื้อ
เอ้ยเอ้ยอ่า
ต้องซื้อแอมด้วยปะเนี่ย
ซื้อซื้อซื้อ
ฮะ
อ๋อ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ต้องซื้ออยู่แล้ว ไม่ซื้อมันไม่สุดไง
มันเร็วมากมันเร็วมาก
เออ
เร็วมากเร็วมากนะระวังนะ
ซื้อหูฟังเสร็จซื้อ Amplify ด้วย
โอ้โห
โอ้โ
มีคนมา
อีกทีนึง
ห
จบเลย
แดดอีกที
ยา
แดดพุ่ง ตบตบหันหลังปะเนี่ย
ใช่
มันตบหันหน้าเรา
โอ้มันเล็งนี่หว่ามันเล็ง
มันเล็งมันเล็งใครก็คือคนนั้นแหละมึงโดนแน่นอนมันบอกมึงไม่มีทางชนะกูได้
มันเล็งโคนมันเล็งโคน
นี่เคาน์เตอร์ได้อยู่นะนั้นน่ะ
อีกทีนึง อีกทีนึง มันไม่กระโดดวะ
ไม่มันไม่กระโดดแล้ว
เฮ้ยรัสเซียโหดกว่า
ไม่ได้รับ quest ไม่ใช่เหรอ ทีมได้รับ quest ด้วยเหรอ
เล็งใครวะ
หึ
เห็น quest ไม่ขึ้นเลยไปรับ quest ไปเนี่ย
มันไม่คือชั้นหนึ่งวันนี้คือชั้นสองปรับแล้ว
นี่ไง
นะ
ดีไม่ได้แท็กมันก็เลยไม่ขึ้นค่ะแต่ดิมกดรับแล้วเนี่ยเห็นว่ามันขึ้นแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อ
โหแล้วเพิ่งกดเคาน์เตอร์ไปเมื่อกี้
มันล้มยากด้วยเนี่ย
ดิมแค่กดรับแต่แต่ไม่แท็ก
ใช่ล้มยาก
ไอลูเมนุสเนี่ย
ใช่มันล้มยาก
ล้มยาก
ตัวนี้แทบจะไม่ล้มเลยถ้าไม่ใช่อีแบบแทนสูงจัด
มันเปิดสล็อตไม่ได้หรอ
เอาใครเรา
โอ้โหจะตายหาแล้วครับ
คนเล็งไข่แล้วเมื่อกี้
ปรับ
ทำสอง
โอ้ย
แล้วก็เก็บ
น้องไม่น่ารักเลยนะน้อง
อ้าว
ทำไมน้องทำกับพี่แบบนี้
เสือขาวกลับไปอยู่ในดิจิไวซ์ซะ
กระโดดอีกทีตุ้ม
แชทที่
โอ้โห
คนยุคไหนไม่ได้รู้จักดีจีไว้เนี่ย
ผมยุคเกิดพร้อมดิจิไวซ์เลย
เขย่าจนแขนแทบหลุดเลยครับ
ยุคนี้ก็มีนี่ดิจิไว้อะเพิ่งเอามารีขายอีกรอบอะ
โอ้โหจะตาย
ผมรูดการ์ดอะ
การ
เขย่าจนแขน
ยุครูดการ์ด
สแลช
แทบหลุด
จะการ์ดสแลช
วับเปลี่ยนร่าง
กระโดดเออ
โอ้โหมีพิวอื้อหืออย่างพิว
ไอ้รุ่นรูดการ์ด
จะพิ้วไปไหน
ไอ้รุ่นรูดการ์ดเนี่ยมันเอามันเอาอะไรมารูดก็ได้นะ
ใช่
บัตรเติมเงินนะ <laughs> ผมเอาบัตรเติมเงินมาโหลด
เออรูดปื้ดแล้วก็ได้เป็นตัวแปลกๆนะ
ล้มไปเด้
เฮียลมแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะ
เออ
ลมแล้วเฮียลมแล้ว
ล้มไปเด้ล้มไปเด้
ทำ ตายแล้ว Dark Bomb
เริ่มนอนทับที่นอนเองแล้วว่ะสวยละ
<chuckles>
ไม่มีที่นอน
เริ่มโดนยึดที่
เฮ้ย skill นั้นมาแล้ว
อื้อฮือ โอ้ย
น้ำพุ
โอ้ โดนไปชุดเลย
น้ำพุ
โดนไปชุดเลย
น้ำพุ
เงียบอันนี้เงียบ
คนล็อกคุณฮันนะคุณฮันออกไปไกล
เดี๋ยวว่านอนสบาย
เฮ้ยเดินหนีเดินหนีไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มอย่าเข้าไปตี
แน่นอน
คุ้มไม่คุ้ม
เรื่องนอนเรื่องใหญ่
มึงออกมาจากตอนนั้นที่อีหมีน้อย
อืม
ไม่ใช่หมี
เอ้ยก็เป็นหมี
ๆอ๋ออ๋อ
กระโดดต่อเปล่าเนี่ย
อ๋อ
ไม่โดดไม่โดด
ไม่ไม่คือถ้ามันถ้ามันถ้ามันแบบกระโดดถอยหลังอะมันจะพุ่งเลยตัวเนี้ย
เดี๋ยวเดินออกคิวให้เอาไปให้หมดเลย
เฮ้ย มาเอาได้ เพราะว่ามันแรงแค่ฮิตสุดท้าย
อ๋อ
ใช่มันแรงที่สุดท้ายทุกคนจะได้หมดอะ
ใช่ใช่ มันได้ มันได้เท่ากันหมด มันแรงฮิตสุดท้าย
คุณแต้คิดว่าดีมดีมควรจะทำยังไงดีตัว
ตัวไหน
หมดแล้ว
หลักก็คือไม่ไม่ตัวหลักอ่ะก็คือแบบเอาของจากทุกตัวไปโยนให้ตัวหลักตีหรือว่าแบบ
นั่นนั่นนะ
โอ้ชิบหายแล้วโอ
ตีแค่เท่าที่มี
้
คือตัวหลักคือตัว
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
Battle Master ใช่ไหม
เออเจ็บชิบหาย
ใช่
เกือบตาย
ก็ต้องอย่างนั้นแหละเกียร์มันถึงก่อน
โอ้ อะไรกับ นักหนาวะเนี่ย
ถึงไหนอ่ะ
<laughs>
โอ้
มันไม่ถึงมันไม่มันไม่จบเลยนะ
ซับดีนักตายซะ
อันนี้มันยาวเลยนะ
กูว่าน้องไปแอบใส่ประดับเอติสักพันสองแน่
เออ
ช่วยด้วย
โอ
เอาสักสี่หก
เอ้
้ย
ศูนย์ก่อนไหม
ย
Help me
ไม่งั้น ไม่งั้นตังค์มันจะไม่พอทำให้ทำ
มันจะได้ลงไอ้นี้สองได้ด้วย
สี่หกศูนย์มันลงได้แต่มันจะลงผ่านหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งคุณเต้เข้าใจไหม
อ่า
นี่ตูนหักไปดิหกแสนไปไหนอะ
ๆน้องทำไมน้องวิ่งไกลจังอะ
อ๋
โอ้ยโหไม่
ไปแล้ว
อ
เข้านะ
ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว
อ๋อ
ไม่เข้านะ
คุณหมีอบิทสี่หกศูนย์อ่ะมัน
ล็อก
เกียร์พอดีเป๊ะๆมันลงแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างหนักไหม
หนักแต่แค่ว่าต้องเปย์ mechanic เฉยๆคือถ้าเปย์ mechanic ก็ไม่น่ามีปัญหาแต่แค่มันโดนแรงนะ
โอ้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 
มันตีแรงอยู่
อืมแต่ว่า damage พอใช่ไหมไม่ต้องแบบโอโอ
พอพออยู่แล้ว
override อะไรกันมาก
ใช่ damage พอแต่แค่
มา
ถ้าเมจิก เอ้ยน้อง
ไม่ก็ดีนะมีโอ้โห
เฮ้ยเดินหนีไปไหน
แต่ mechanic มันยากอยู่อ่ะมันไม่ได้ง่ายๆนะแต่มันก็มันได้อยู่แหละ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวดิ
ต้องลองลองดู
ตอนหมีลงเกียร์เท่าไหร่อะ
ก็สี่ของศูนย์
แต่กีดี้แบกใช่ไหม
แต่ว่าแต่ เออไอ้ที่แบก <laughs> มันเป็น Warlord ด้วยไง
ไอ้กีดี้มันเกียร์เท่าไหร่อะ
น่าจะสี่เจ็ดสี่แปดนี่แหละ
หนี
มันเป็นวอลลอร์ด
เฮ้ยกดไม่ทัน
ทันไหมปาทันไหม
น่าจะเป็น Warlord
ปาทันไหม
มามามาที่เดิมที่เดิม
เฮ้ยมา ๆๆๆ
อ๋อเหรอโอเค
ก็คุณเต้ไปลง ไอ้ หมีแบบเขามั่งดีกว่าไป
แต่ขอจบเคอัสรอบนี้กัน
เอางี้ดีกว่าคนดีมันลองไปลงสี่หกศูนย์ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนค่อยมาถาม
ไม่ดีมกำลังคิดอยู่ว่าดีมจะตีตัวหลักถึงเท่าไหร่ดี
ไปไปไหนเนี่ย
อ๋อเลือกตัวหลักไม่ได้ตัวตีตัวไหนดี
มัน มันก็ไม่เชิงว่าเลือกไม่ได้หรอกตัวหลักตัวนี้มันก็สนุกดีแต่ว่า คือดีมกำลังวางแผนว่าดีมจะเล่นตัวรองแค่ไหนดีไง แล้วตัวรองที่ดีมเล่นอ่ะดีมควรจะเล่นแค่แบบ
อ๋อ ห้าก็พอมั้ง
เล่นแบบเอาของมาโยนให้ตัวหลักหรือว่าแบบปล่อยไว้เพื่อแบบเล่นให้มันเอง แบบไหนมันถึงจะคุ้มกว่ากัน เฮ้ยคิดมากปวดหัว
โอ้โฮ กระโดด สาม ที สี่ ที
อันตีอันตี
ใจเย็นๆใจ
โอ้โ
โอ้ ห้าที
ร่ม
ห
ถ้า
เอา
ๆใจ
มันจะกระโดดอย่างเงี้ย
ดิเอา
ร่ม
กระโดดประมาณสามสี่ทีอะแล้วมันก็จะ
ดิ
ulti เลย ก็คือถ้า ulti มัน
โอเค จะได้จำไว้
ๆใจร่มๆไว้ดู
ก็คือมันจะมีอีกคนนึงมันจะมีคนหนึ่งอะที่โดน mark ไว้คนนั้นแหละ จะโดนมัน combo
โอ้ยกูตายกูตายตาย
น้องเราว่าน้องโกรธเที่ยวที่มันเคยอยู่ tier หนึ่งมาแล้วทุกคนอะไปย่ำยีมัน คิดว่ามันน่ะเป็นตัวกาก
ผมไม่เล็กนะครับ
หาเลยตัวนั้น
ฮิวก่อน ฮิวก่อน
หนีเลยแม่งข้ามไปเลยซ้ำมั้งผมอะตอนเล่นตัวใหม่อะ
เฮ้ยมันกระโดดขา
โอ้ย
ไอ้ อัลติอัลติลง
กูโดนครบเลย
อัลติอัลติ อัลติ ไปแล้ว
กูโดนครบเลย
อ่า อ่า
อยู่ตูดมันไงต้องอยู่ตูดมันถ้าอยู่ตูดมันก็หลบได้เหมือนเดิมแหละ
ก้าวทนไว้ ฮิวจะมาแล้ว
เราควรเอาตังค์ไป
เฮ้ยแต่เรายังไม่ตายเลยโอเคอยู่
เราควรเอาตังค์ไปทำอะไรเราถึงจะ
โอ้ยโอ้ยหนีก่อนอ๋อ
ซื้อประดับ
โอ้ ผมเบื่อท่านี้มากเลยมันโดนแล้วแบบ
กับตีบวก
จริง
ตีบวกอะถ้าเอาเอาตังค์มาตีบวกอะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก
ก็ไก่
ก็ซื้อประดับก่อน ประดับมันยังแพงอยู่อะตอนนี้ไม่ค่อยเหมาะมั้ง
ล็อกใคร
มันคือระดับดีกว่าใช่ไหม
โอ้ยอืม
กูว่าน้องอะไม่ใช่อันไม่ใช่เอติพันสองอะนะน่าจะสองพันแล้วอะเอติ
แต่มันแพงมาก
เร็วเกิน
โอ้โฮ
เฮ้ยมันทำตัวโดนสามที
โอ้โฮ ผมผมโดน
กูตาย
ผมโดน
คนกู
เรียบร้อย
ผมโดน
ตายกูบอกแล้วกูตายกูตาย
เรียบร้อย
หนี
ไม่ได้หนีมันเลยเกินระยะมัน
อ้าว
อ๋อ
ยิบหายแล้วปลาฟีโรโมนไปแล้ว
ผมขอโทษ
เนี่ยลูกแก้วแรกเป็นของเราอีน้องเลว
ห้าเปอร์เซ็นต์
ผมก็โดนเมื่อกี้โดนไปชุดดูเลือดผมดิ
ไอ้ powder of ไอ้
แล้วแบบถ้า โดน
powder of wisdom นี่หาจากไหน
อ่าเนี่ยครับ weekly
ขาปะ
นี่ไงใส่เลทนี่ไง
มันคราฟได้ปะ
challenge raid เลย
ใช่นี่
โอ้อีกแล้ว
ไม่ได้เหรอ
ทำได้นี่
ครับได้ครับครับได้
ครับที่บ้านใช่ไหม
ใช่
ใช่ แต่รู้สึกของคราฟน่าจะยากอยู่
โอ้ตัวต่อย
มันมีอย่างหนึ่งอะที่มันต้องแลกเอาอะมันเป็นอะไรเขียวๆที่ต้องแลกเอาจากไอ้คนที่มันมาขายของอะ
อืม ไอ้เครื่องปรุงอะ
โอ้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 
เออใช่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมจำไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งแม่งแพงมากแม่งใช้เหรียญในเขียวๆอะซื้ออะ
สาม เป็นเลเวลสาม ซึ่งมันสามอยู่แล้วอะ หนึ่งสอง สาม
แล้วอันติมาแล้ว
อยู่ตูดมันอยู่ตูดมัน
เออ
ไอ้เออาเราจะเข้าข้างหลังอย่างเดียวเลย เหี้ยนี่มัน
โอ้
อ๋อ
นักนักสู้สายเหลืองนี่หว่า
อ๋อ
เบื่อแล้วอะเข้าข้างหน้า
เนี่ยมันกันตูดมันไว้เดี๋ยวเราเลยเข้าสู่ไม่ได้
เข้าตูด
มามางานลากออกมา
อากาศวิ่งตามมึง
ลาก ลากออกมาดิลากออกมาดิ
เข้าตูดมันไม่ได้
เนี่ย
เอาคุณหมี
อ๋อ อะไรกันวะเนี่ย
แค่ทำไมน้องมันเกี้ยวกาดกระดาษอยู่ว่ามันเร็วเร็วที่ว่าเลย
เป็น absorption
น้อง น้องอย่างเกี้ยวกาดดิ
โอ้โห
เฮ้ยสาม
อันติอันติปะเนี่ยชัดชัดชัดแหละ
ใช่อันติ
ชัดแหละ
เหี้ยเนี่ยใหญ่ต้องนอน
เออ
โอ้โห
เออ
นี่นี่
กระโดดปุ้ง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 
เอาดิเอาดิ
แหมไอ้สี่พันสองแค่นี้ทำมาเป็นเทพ
ทีนี้มาเป็นเข้ม
อียังเห็นกรีดกราดอยู่เลย
Deadly Beginner